คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยยาดมตราถ้วยทองชื่นชมความขยันในตัวคุณ
มีตรงไหนที่ชื่อว่ามีภูมิรู้ สมัยก่อนหลวงปู่ทิมน่าจะทำอะไรกับพื้นที่ไว้อะนี่เข้าไปได้ไหมฮะ
นี่นี่ที่หมอบีตามหาไง
หมายถึงว่าเขาบอกว่า
อันนี้ไม่ออกนะ
แม่ชีเข้าไปกราบปู่ท่านจะบอกว่าปู่ของอะไรที่ของแม่หายปุ๊บ ปู่วันนี้เข้าบ้านไม่ได้ลุงแจหายทำไงอ่ะหันไปเจวางเนี่ย มันอย่างนี้ทุกอย่างนะแม่มันปาฏิหาริย์นะลูกปู่ทิมเนี่ย มันเป็นงี้กับแม่นะคนอื่นแม่ไม่รู้นะ
หลวงปู่ทิมท่านเป็นพระสมถะที่ยึดมั่นในพระธรรมวินัยมักน้อยรักสันโดษไม่ยินดียินร้ายในรูปรสกลิ่นเสียง นอกจากนั้นท่านยังฉันมื้อเดียวเป็นอาหารประเภทผักถั่วผลไม้และไม่แตะต้องเนื้อสัตว์ตลอดมา ด้วยความสมถะและมีวิชาอันแก่กล้าของท่านนี้เองจึงทำให้ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายให้ความเคารพเลื่อมใสอยู่ทั่วทั้งประเทศ
คนระยองหรือหลายๆคนที่บูชาหลวงปู่ทิมเนี่ยนะฮะท่านจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับณเมตตาแล้วก็แคล้วคลาดครับผมแล้วก็ค้าขายอะไรเงี้ยอย่างบางคนเนี่ยผมเคยไปไปเจอแล้วก็ไปฟังเขามานะพี่เหตุการณ์แบบอุบัติเหตุเนี่ย รอดมาประมาณสี่ครั้งพี่มดที่ไปคุยมาพี่ คือแคล้วคลาดเรื่องอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
คุณแจ็คเองก็ได้ลงพื้นที่ด้วยความศรัทธาด้วยอยากจะมาเยือนวัดละหารไร่สักครั้งหนึ่งในชีวิต
และอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่จะมาพูดเรื่องราวนะครับผมเกี่ยวกับบารมีของหลวงปู่ทิมนะครับพี่สันตินะครับสวัสดีครับพี่สันติครับ
สวัสดีครับผม
จุดเริ่มต้นของพี่สันติมานับถือหลวงปู่ทิมได้ไงครับ
ตอนนั้นก็ประมาณสักปีสี่สามได้นะฮะ รีบไปทำงานเพราะตื่นสาย
ครับ
แล้วก็มีรถเก๋งอะแล้วก็ชนท้ายแล้วก็ พอชนท้ายปุ๊บผมก็คาที่มอเตอร์ไซค์เลย ช่วงที่เราสลบอยู่เนี่ยก็ มีคนอะมาชวนเรา
ครับ
ครับมาชวนเราแล้วก็ดึงแขนว่าให้ไปงานศพ
ในฝันเหรอฮะที่คนชวนคุณ
ใช่ครับสามวันผมถึงฟื้นนะครับรู้สึกตัว
ครับ
ก็ฟื้นขึ้นมาก็มีเชือกมัดแขนมัดขาไว้หมดละ แล้วก็พยาบาลบอกว่าผมดิ้น ส่วนตัวเราเองก็ไม่เป็นอะไรหลังจากที่สแกนแล้วนะฮะ นั่นก็ก็ไปทำงานปกติ
เชื่อว่าบารมีของหลวงปู่ทิม
ครับบารมีของปู่ทิมที่ท่านช่วยไว้หลังจากนั้นผมก็เริ่มศรัทธาแล้วก็นับถือมาเรื่อยๆนะครับ
อย่างคุณเล็กเองเป็นคนบอกเฮ้ยอยากไปจริงๆเทปนี้
ใช่ใช่ครับผมก็ได้มีโอกาสมันก็เป็นอย่างที่บอกมันก็เป็นเรื่องบังเอิญนะมาปุ๊บคิดว่ามาปุ๊บแล้วก็ได้ไปปั๊บคือแบบทุกอย่างรวดเร็วทันใจหมดเลยครับ
อืมผมอะไปเที่ยวพัทยาไปขับรถเล่นกับเพื่อนที่นู่นแล้วคือผมบอกเพื่อนว่าผมอยากไปวัดละหารไร่อยากกลับไปไหว้ไปไหว้หลวงปู่ทิมเพราะมันเพราะจากพัทยาไปแค่หกสิบโลอยู่ดีๆทีมงานพี่โมโทรมาบอกว่าซันไปถ่ายภาคสนามให้พี่หน่อยที่วัดละหารไร่ผมก็ตกใจว่าเฮ้ยผมตั้งใจอยากจะไปกลับกลายเป็นว่าก็ได้ก็ได้ก็กลับมากรุงเทพเสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปวัดละหารไร่กับพี่บีซึ่งพี่บีก็อยู่พัทยาเหมือนกัน
ผมไปงานหลวงพ่อลงกฎที่ระยอง
ครับ
แล้วก็ไปที่วัดวัดหนึ่งก่อนเสร็จแล้วเราก็แบบว่าเออถ้าพูดถึงที่ในภาคตะวันออกเนี่ยต้องหลวงปู่ทิม
จริงครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ไปรีบกลับก่อนก็คือไปพักอยู่ที่พัทยาหนึ่งคืนกำลังจะกลับแล้วทีมงานก็บอกว่าไปได้ไหมที่ระยอง
อืม
เออเออมันไม่ไกลมากก็เลยไป
ไป
เจอกัน
เจอกันงงเลยครับ พี่ใหญ่ครับจุดตรงนี้คืออะไรครับพี่
คือทางวัดเนี่ยเขามีการจัดสร้างถ้ำจำลองของปู่ฤาษีนะครับนามปู่ฤาษีเนี่ยเหมือนหลวงปู่ทิมคือปู่ฤาษีอิสริโกมุนี
ครับ
แต่ที่มาของปู่ฤาษีเนี่ยตามที่เขาเล่าเล่ากันมา เศียรปู่ฤาษีเนี่ยจะเป็นไม้นะครับสังเกตดีๆครับเพราะว่าเป็นเศียรปู่ฤาษีสมัยก่อนที่ใช้ครอบครูเพราะว่าหลวงปู่ทิมท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาเขาว่าอย่างนั้น
เป็นไม้ ครับ
เขาก็เลยขอเศียรปู่ฤาษีที่เป็นไม้เนี่ยมาปั้นเป็นองค์ให้เต็มโดยใช้องค์ข้างล่างเป็นปูนนะครับก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเศียรไม้ลำตัวเป็นปูน
แล้วพี่ใหญ่มีวิธีการบอกแฟนๆรายการไหมครับว่าถ้าจะขอวิธีที่ถูกต้องคือต้องทำยังไง
ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ฤาษีหรือหลวงปู่ทิมผมเชื่อว่าท่านก็มีดวงจิตเดียวกันนะครับ
ครับ
แต่ผมเน้นว่าถ้าเป็นปู่ฤาษีเนี่ยก็สมัยก่อนเขาก็ส่งลูกหลานไปเรียนกับปู่ฤาษีเพราะไม่มีครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่า มาขอพรปู่ฤาษีก็ขอพรเรื่องการศึกษาหรือว่าหลวงปู่ฤาษีเป็นหมอยาก็ขอเรื่องสุขภาพก็ได้
ครับ
ก็ให้เน้นเรื่องเหล่านี้แล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ลองขอดูเผื่อจะได้แล้วก็เดี๋ยวเผื่อเอาไก่มาถวายกัน
ก็ขอท่านแล้วก็ถ้าสมมติท่านให้สัญญาอะไรไว้ก็ทำตามที่พูดเท่านั้นเอง
ก็มีหลายคนก็เห็นผลนะที่ก็เล่าให้ฟังนะครับแล้วแต่ความเชื่อนะครับเราสะดวกเรารู้สึกว่าทำแล้วสบายใจก็เรียนเชิญครับ
พี่พี่ครับมีอะไรอยากอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ไหมครับพี่
เนี่ยแต่องค์เนี้ย มีตั้งแต่เมื่อไรถามใครไม่มีใครรู้เนี่ยเก่ามากผมยังงงเนี่ยไม่มีใครเล่าให้ฟังเลยว่าคืออะไรถามมาหลายคนแล้วเนี่ยคนเก่าๆก็ไม่เคยบอก
ขณะที่หมอบีคุณเล็กและคุณสันได้เดินมาถึงศาลพ่อปู่นั้นหมอบีก็ได้สัมผัสถึงพลังงานอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นที่บริเวณเจดีย์ด้านข้าง ไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
อันเนี้ยถ้าสังเกตแล้วข้างบนเป็นเจดีย์อ่ะแสดงว่าอันเนี้ยต้องเป็นของพระผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็บนนั้นนะส่วนใหญ่เขาก็ใส่พวกอธิธาตุนี่ก็เป็นของพระรูปหนึ่งที่เคยเป็นเจ้าวาดแล้วเสีย
อ๋อพระใช่ไหมไม่ใช่คนธรรมดาใช่ไหม
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าขนาดพี่ใหญ่เองยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร
ถามมาหลายคนแล้วครับไม่มีใครให้คำตอบได้
อ่า แต่พี่หมอบีคือรู้
ครับ
แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าอะไรคือยังไง
ครับครับผม
แล้วถูกต้องอย่างที่พี่บีพูดไหมครับ
คือผมก็คิดในใจมานานแล้วว่าเป็นอัฐิของคนบางคน
คิดว่าอย่างนั้น
อาจจะเป็นอดีตเจ้าอาวาสองค์ใดองค์หนึ่งที่เคย
นะครับ ใช่ครับต้องเป็นต้องเป็นพระผู้ใหญ่นะครับ
อยู่ที่วัดนี้ต้องเป็นพระผู้ใหญ่เท่านั้นด้วย
ใช่ครับ ครับผมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ผมได้รู้นะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงไม่ยืนอยู่นี่แน่เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างในวัดโยกย้ายหมดยกเว้นตรงนี้ย้าย
ที่ได้รู้
ไม่มีการโยกย้าย
ครับ
ไม่เคยย้ายเลยแสดงว่าต้องไม่ธรรมดานะครับผม
มาก่อน
อืม
เป็นเจดีย์ทองของวัดละหารไร่นะครับ
ครับ
แหมปัญหามันเยอะมากหมอบีนะน่าจะเข้าใจ มีแต่ปัญหาที่เนี่ยผมก็ไม่รู้เกิดอะไรนะอยากจะให้มันเสร็จเพราะว่าเป็นที่คอรหาของหลายคนมาก
โอเค
ค่อยทำกันไป
แล้วคือเมื่อกี้พี่หมอบีบอกว่ามีพระทรงเครื่องอยู่ข้างในทั้งที่เขาไม่เคยมาด้วย
ถูกต้องครับ
และพี่ใหญ่ก็บอกว่าใช่เลย
จริงๆแล้ว ใช่ครับเราเรียกว่าพระพุทธนิมิตพิชิตมาร
ให้ก็คือปกติเจดีย์เนี่ยเขาจะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุผม
ใช่
ครับ
ไม่แน่ใจที่นี่เขาทำไปหรือยังสมโภชหรือยังหรืออะไรเงี้ย
พอมันยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ทำครับเพราะว่าจริงๆทำมากะจะบรรจุอัฐิของหลวงปู่ทิมทีนี้ว่าพอมันยังไม่เสร็จมีคนมาอุปถัมภ์อยู่หลายเจ้าก็มันยังไม่เสร็จสักทีก็เลยยังไม่ได้ทำ
ไม่พี่แล้วจริงๆอ่ะ มีตรงไหนที่ชื่อว่ามีภูมิรู้ไหม
มีภูมิรู้ โอ้ศัพท์นี้ลึกซึ้งเกินไปต้องคนเก่าหรือเปล่า
เป็นชื่อสถานที่อะไรเงี้ย เนี่ยอันนี้สำคัญมากพี่ทางลองถามใครในนี้ได้ไหม
แล้วยังเห็นว่าที่นู่นเนี่ยมีเจดีย์ที่หนึ่งที่สร้างไม่เสร็จเนี่ย
ครับ
หมอบีเห็นว่าหมอบีทราบด้วยว่าทำไมถึงสร้างไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
โอ้แล้วตอนเรากำลังเดินกันอยู่เนาะ
ใช่คือ
เดินกันอยู่คือตอนระหว่างเราขึ้นไปบนเจดีย์แล้วผมก็เจอคำคำหนึ่งเขาบอกว่าให้ไปเดินไปหาอันนั้นซึ่งถามคนในวัดไม่มีใครรู้เลย
ครับ อืม
ไม่มีใครรู้เลยว่าคืออะไรนึกว่าเป็นชื่อคนปรากฏว่า
ครับ
ผมว่ามันต้องมีอ่ะ อำนาจมีภูมิรู้
เฮ้ย
ใช่ไหมมันเนี่ยอาคารนี้หรือเปล่า
อืม ขนลุกอะซะ
นี่พี่ตั้งเลยอ่ะ ขนตั้งเลยดูดิ
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนชื่อหรือยังนะเพราะชื่อนี้ไม่ได้ถูกตั้งขึ้นมาเป็นทางการก็อาจจะตั้งตอนแรกๆก่อนแล้วก็
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ใช้มัน
พี่หมอบีครับแล้วชื่อนี้มีความสำคัญยังไงครับพี่
มันเคยใช้ทำอะไรครับที่นั่นนะครับ
ไม่ผมว่ามันจะเป็นชื่อปัจจุบันอยู่ที่มันมีสถานที่ที่เขากำลังสร้างหรือยังสร้างไม่เสร็จอะคราวนี้มันมีผลเรื่องที่เขาสมัยก่อนหลวงปู่ทิมน่าจะทำอะไรกับพื้นที่ไว้อะ แล้วมันมีผลกับเรื่องการสร้างเจดีย์อะ
ต้องถามคนเก่าแล้วแล้วเนี่ย
อุ้ย โอ้ยขนลุกฟู่ๆเลยอ่ะ อันนี้คือเขากำลังหาชื่อคนที่ชื่ออำนาจมีภูมิรู้อยู่เหรอใช่ไหม
อันนี้เมนครับโอ้ ศาลาเมนเนี่ยนะ เจอแล้วครับเจอแล้ว
นี่เข้าไปได้ไหมฮะ
ได้ครับ
นี่นี่ไง
ที่ที่หมอบีตามหาไง
ศาลามีภูมิรู้ที่เขาบอกอ่ะ
ก็เลยเดินลงมาแล้วก็เลยวิ่งพี่เขาก็วิ่งตามเลย
ผมก็วิ่งตามกันกับพี่เล็กเนี่ยตามไปทุกที่เลย
<laughs> ก็วิ่ง ใช่ แล้วก็ไปเจอสถานที่ซึ่งมีชื่อนั้นจริงๆเป็นศาลาเมนเผาศพ
อ๋อเหรอ
คุณพ่ออำนาจมีภูมิรู้เจ้าของอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห
ก็เลยตั้งชื่อศาลานี้ มีรูปของเจ้าของผู้บริจาค
แล้วเราก็ตามตามมาหาที่ศาลามีภูมิรู้ที่หมอบีทราบแล้วนะครับ
จริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยเราใช้สำหรับการบวชชีพราหมณ์เวลาคนมาทำปฏิบัติธรรมด้วยนะครับแต่หลักๆก็อย่างว่าแหละครับเป็นศาลาในการฌาปนกิจศพ
ครับ
อืม
ก็ไม่ค่อยได้สัมผัสมากก็เลยไม่รู้คำนี้นะครับ
พี่บีแล้วคือยังไงครับคุณพ่ออำนาจมีภูมิรู้คือเกี่ยวข้องอะไรกับที่นี่
อ๋อไม่คือคือเขาบอกแค่จุดตำแหน่งสถานที่เพราะถ้าเรามองไปตรงนี้มันคือเจดีย์
ครับ
ครับ
หมายถึงว่าเขาบอกว่า
อันนี้ไม่ออกนะ
ถามดีกว่าพี่ซันกับพี่เล็กเนี่ยรู้สึกไงเวลาเห็นหมอบีแบบสัมผัส
ครับ
พลังงานบางอย่างได้
พี่เล็กก่อนเลย
คืออันดับแรกคนรู้ก่อนว่า
ครับ
ว่าหมอบีรู้ได้ไงเพราะว่าขนาดคนในพื้นที่คนในวัดอะ
อืม ครับ
ยังไม่รู้เลยว่ามีชื่ออันนี้หรือว่า
อืม
อืม
มีสถานที่อันนี้อยู่
อืม
แล้วว่าทำไมเขาถึงสร้างไม่เสร็จเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่าคืออย่างงี้ปูคือวันที่ไปอ่ะคือไปถ่ายกันสดๆเลยแล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเหมือนกับคนที่เขาดูแลวัดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ดีเดินไปเสร็จปั๊บพี่บีเขาก็พูดชื่อขึ้นมาชื่อหนึ่งแล้วในนั้นไม่มีใครรู้เลยว่าชื่อนี้คืออะไร
อืม
อยู่ตรงไหนด้วย
อืม
พวกเราก็เลยต้องเดินหากันเดินออกจากวัดไปเข้าโรงเรียนไปตามศาลาต่างๆแล้วก็ไปเจอชื่อนี้จริงๆที่อยู่ในศาลาที่ในโรงเรียนใช่ไหมครับพี่อย่างนั้นเลย
ใช่เป็นเมนอยู่
ผมงงว่า
ทำไมมี
คือวัดก็เป็นวัดที่ดังมาก
ทำไมมีพระอยู่ในนั้นด้วย
แล้วก็คนมาทำบุญเยอะมากๆแต่พี่ใหญ่เขาบอกว่าทำไมสร้างแล้วไม่เสร็จสักทีมีอุปสรรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่บีอยากเสริมอะไรตรงนี้ไหมเอาเท่าที่พูดได้ก็ได้ครับพี่
เออ
เออ ก็จะเอาอันนี้มาเป็นคติในการสร้างเจดีย์ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานสากลทั่วไปที่เวลาเขาสร้างกันเวลาเขาสร้างวัดเนี่ย
ครับ ฮะ
เจดีย์กับอุโบสถเป็นเป็นสองอย่างที่เขาต้องสร้างใช่ไหมฮะ
ครับ
เออคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าต้องสร้างอุโบสถก่อน
ครับ
ก็จะมีเรื่องเล่าอย่างเช่นครูบาอาจารย์หลายคนบอกว่าต้องสร้างเจดีย์นะเจดีย์เนี่ยสำคัญเขาก็เชื่อกันนะอันนี้คือความเชื่อเฉยๆว่าเ
ครับ
ครับ
หมือนเจดีย์เนี่ยเป็นตัวแทนในการต่อชีวิตยืดอายุเป็นการสร้างเสริมบารมีให้กับครูบาอาจารย์
อาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเจดีย์ต้องสร้าง
ต้องสร้างก่อน
อันนี้คือบอกคติทั่วไปนะในในในสากลทั่วไป
อืม
เจดีย์จะมีอะไรล่ะเจดีย์ก็จะมีข้างบนก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
ครับ
ของพระพุทธเจ้า
ฮะ
อันนี้เป็นหลักเนาะแล้วจะใส่ของครูบาอาจารย์คนไหนก็ว่ากันไปเพราะนั้นเนี่ยเวลาสร้างเจดีย์เนี่ยครับสำคัญก็คือว่าพอเราสร้างไปในระดับหนึ่งแล้วอ่ะยอดเจดีย์ต้องเสร็จก่อนจะเห็นว่าทุกที่เนี่ยที่ที่เขารู้เรื่องนี้นะเขาจะสร้างยอดเจดีย์แล้วก็ไปครอบปึ้ง
อืม
แล้วมันจะทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันสร้างแล้วมันเสร็จ
เสร็จเร็ว
ใช่
เราขับไปเราเห็นภาพหลวงปู่ทิมขึ้นเต็มหน้าจกรถมันเหมือนมีคนมาหักพวงมาลัยเราออกไอ้ข้างหน้ามันเป็นรถสิบล้อมันหลบมาได้ยังไงอะ แค่คุณอาราธนาถึงหลวงปู่ทิมไปติดต่อการงานที่ไหนก็ราบรื่น
สนับสนุนโดยยาดมตราถ้วยทองชื่นชมความขยันในตัวคุณ